วันที่ 25 มิถุนายน มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ 1. เวลา 8:30 น.ดัชนีราคาผู้บริโภคแบบรายปี ประจำเดือนมิถุนายนจากสำนักงานสถิติแห่งชาติออสเตรเลีย คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ 2.4% 2. เวลา 21 นาฬิกาแถลงการจากประธานเฟด 3. เวลา 21 นาฬิกายอดขายบ้านใหม่ New Home Sale ประจำเดือนมิถุนายนจากสำนักงานสำมะโนประชากรสหรัฐ คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 743,000 เป็น 692,000 ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา เหรียญ WLD คือ Governance และ Utility Token หลักของ Project World ที่มุ่งสร้างเครือข่ายระบุตัวตนดิจิทัลแบบกระจายศูนย์ทั่วโลก โดยพัฒนาเทคโนโลยีพิสูจน์ความเป็นมนุษย์ ให้ผู้ใช้ได้สัมผัสผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า ORB ยืนยันตัวตนกับ World ได้แล้ววันนี้ เพื่อรับสูงสุด 40 WLD Token ที่ World Flagship ณ M Sophia ชั้น 1F และศูนย์บริการอีก 16 แห่งทั่วประเทศ หรือสามารถซื้อขายเหรียญ WLD Token คู่กับเงินบาทได้แล้ววันนี้ บน bitazza Thailand โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด